Money Product วันนี้มาเริ่มต้นกันที่บลจ.กสิกรไทยออก 2 กองทุนตราสารหนี้ค่ะ ได้แก่กองทุนเปิด K Enhance ตราสารหนี้ต่างประเทศ 6 เดือน AM คาดผลตอบแทนอยู่ที่ 2.75% ต่อปี กองทุนเปิด K ตราสารหนี้ 3 เดือน EU คาดผลตอบแทนอยู่ที่ 2.25% ต่อปี เสนอขายวันที่ 23-29 กันยายน 2557 ค่ะ ด้านบลจ.กรุงไทยเปิดตัวกองทุนกรุงไทย 5% Trigger Fund 4 มูลค่าโครงการ 1,000 ล้านบาท ลงทุนขั้นต่ำ 10,000 บาท ลงทุนในหุ้นตราสารกึ่งหนี้กึ่งทุน ตราสารหนี้ เงินฝาก ตั้งเป้าผลกำไร 6 เดือนอยู่ที่ 5% เสนอขายตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 25 กันยายน 2557 ค่ะ ฝากบลจ.กรุงศรีเตรียมเสนอขายกองทุนเปิดกรุงศรีตราสารหนี้ 6M 111 อายุประมาณ 6 เดือน ลงทุนขั้นต่ำ 10,000 บาท ลงทุนในตราสารหนี้ทั้งในและต่างประเทศ คาดผลตอบแทนประมาณ 2.55% ต่อปี เสนอขายตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 29 กันยายน 2557 ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะ